ในขณะที่ตลาดคริปโตยังคงน่าเบื่อบิตคอยยังคงทื่อๆแต่ก็มีเหรียญมีมน้องใหม่ที่ผุดขึ้นมาจาก chain Solana แล้วยังได้รับความนิยมจากนักลงทุนด้วยเปิดตัวเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เองในช่วงของปลายปีตอนนี้พุ่งขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ immortrade นะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะก่อนที่จะดูคลิปวิดีโอวันนี้ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเหรียญที่ผมจะพาทุกคนมารู้จักวันนี้แล้วก็ได้รับความนิยมร้อนแรงมาใน 4-5 วันที่ผ่านมานะก็คือเหรียญ BONK นะที่เป็นเหรียญมีมน้องใหม่เลยนะครับหน้าตาน่ารักจิ้มลิ้มเลยทีเดียวนะสำหรับเหรียญ BONK ตัวนี้เปิดตัวมาในปี 2022 นะช่วงปลายปีเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เองนะวันที่ 29 28 เท่านั้นเองข้อมูลจาก CoinGlass ตรงนี้นะครับแต่ 7 วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาพุ่งมาแล้วกว่า 2,760% มันก็คือเหรียญมีมอะเนาะมันก็คือเหรียญมีมเหรียญหนึ่งเนาะที่ไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรที่เหมือนพวกเหรียญอื่นๆนะครับก็เป็นเหรียญมีมอะที่สร้างขึ้นมาแบบสนุกสนานนะครับหน้าตามันน่ารักด้วยแหละคนก็เลยแห่ไปให้ความสนใจกับมันนะครับโดย BONK เนี่ยนะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยมีรุ่นพี่อย่างชิบะอินุเป็นแบบอย่างนะครับก็เหรียญมีมก็สร้างมาสนุกสนุกนั่นแหละนะครับแต่ก็มีแบ่งนะครับแบ่งเปอร์เซ็นต์แบ่งเค้กแบ่งอะไรให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยนะตามกราฟข้างบนตรงนี้เราจะเห็นได้ว่านะครับสิ่งที่เขาเขียนไว้ว่า BONK เนี่ยจะ AirDrop ไปให้กับนักสะสม NFT 10% นะครับแล้วก็จะให้นักพัฒนา Solana เนี่ย 5% แล้วก็จะให้พวกเจ้าของ Collection NFT นะครับที่ใช้ Solana เนี่ย 20% แล้วก็อีก 15% จะเป็นของผู้ใช้นักพัฒนาบน Open Book อะไรเงี้ยนะครับที่ใช้ Solana นะก็จะแบ่งกันไปนะก็ตรงนี้เป็นสิ่งที่เขาทำขึ้นมาเนาะมันก็ดูมีอะไรอยู่เหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากให้ทุกคนแบบคิดไว้ว่ามันคือเหรียญมีมอะนะครับมันคือเหรียญมีมเหรียญหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานนะอย่าไปสนุกเพลิดเพลินอะไรกับมันเอาแบบขำๆก็พอนะครับขำๆแต่ได้กำไรนี่ก็ถือว่าได้กำไรไปนะครับแต่ก็อย่าแบบไปจริงจังอะไรกับมันมากนะเพราะว่ามันคือเหรียญมีมครับทั้งนี้เองนะก่อนหน้านี้ที่ผมได้ทำคลิปของ Solana ไปนะที่เป็นคลิป Solana ฆ่าไม่ตายนะใครที่ยังไม่ดูก็สามารถที่จะย้อนดูได้ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนตรงนี้นะครับส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ Solana เนี่ยดีดขึ้นมาก็เพราะว่าเป็น BONK เหมือนกันเป็นส่วน BONK เนี่ยทำให้ Solana ดีดตัวขึ้นมาเหมือนกันเพราะว่าผู้คนเนี่ยก่อนที่มันจะ list เข้ากระดานเทรดนะมันก็ต้องไปใช้แบบ swap เอาอะก็ต้องมีเหรียญ Solana นะครับที่ก็ไป swap เป็นเหรียญ BONK อะไรพวกนี้นะครับตามที่ผมได้อ่านไปนะก็ทำให้นะครับเหรียญ Solana เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหลายเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะจากข้อมูลรายงานว่าการทำธุรกรรมของ Solana เนี่ยนะครับพบขึ้นมา 18.6% นะจาก Solana Blockchain นะครับแล้วก็ราคา Solana เนี่ยก็พุ่งไป 14 ดอลลาร์ในช่วงนั้นเองด้วยนะครับตอนนี้ก็ยังคงทื่อๆอยู่ในโซนบริเวณแถวๆ14 ดอลลาร์ 13 ดอลลาร์ซึ่งด้วยเหตุนี้เองนะครับทำให้เหรียญ Solana เนี่ยได้มีการพุ่งขึ้นมาด้วยนะครับจากกระแสเหรียญ BONK ที่ทุกคนเนี่ยต่างต้องการนะครับ จากข้อมูลรายงานว่านะครับ Coin Market Cap เนี่ย Solana เพิ่มขึ้น 34% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาไอ้นี้เขียนไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับไม่ใช่ เขียนไปเมื่อวันที่ 5 นะครับก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับเพิ่มขึ้นมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับขณะที่เหรียญคริปโตตัวอื่นเนี่ยยังคงนิ่งอยู่แล้วก็ไอตัว BONK เนี่ยเพิ่มขึ้น 117% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนาะแต่ถึงแม้นะครับเหรียญ BONK จะเป็นแค่เหรียญ meme coin ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจุดประสงค์ที่ไม่ได้มีซับซ้อนอะไรเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่านะครับมันจะไม่มีโอกาสเป็นเหรียญที่มีคุณค่านะไม่แน่อยู่เหมือนกันว่า BONK อาจจะมาเป็นเหรียญมีมที่ได้รับความนิยมเหมือน Dogecoin เหมือนชิบะเหมือนทุกวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมพามาดูข่าวในฝั่งของ Bitcoin กันบ้างนะเมื่อ 12 ปีที่แล้วเนี่ยมีคนใช้ Bitcoin ไปซื้อเมล็ดกาแฟตีมูลค่าแล้วหลาย 10 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับซึ่ง12 ปีที่แล้วเนี่ยมีชายคนหนึ่งนะที่ตัดสินใจนะครับซื้อเมล็ดกาแฟด้วยจำนวน 130 BTC นะซึ่งเป็นกาแฟโคลัมเบียนะที่ซื้อมาจากนะครับร้านค้าในเยอรมนีนะครับซึ่งถ้าตีมูลค่าตอนนี้ก็ 2,187,562 ล้านดอลลาร์ในราคาปัจจุบันนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 70 ล้านบาทเลยก็ว่าได้นะนี่ก็คือเป็นการซื้อกาแฟที่แพงที่สุดแล้วหรือเปล่านะครับก็เหมือนกับคนที่ไปซื้อพิซซ่าโดยใช้บิตคอยน์ตอนนั้นนะครับใครอยากรู้เกี่ยวกับข้อมูลพิซซ่าเดย์ก็ลองไป search หาดูกันเอาเองนะครับต่อไปเรามาดูหน้ากราฟในส่วนของเหรียญ BONK กันบ้างนะซึ่งหน้ากราฟตรงนี้ผมเปิดมาจากกระดานเทรด Gate.io นะจริงๆถ้าเราพิมพ์คำว่า BONK นะครับใน Trading View เนี่ยมันก็จะขึ้นมาหลาย Exchange อยู่เหมือนกันนะมีทั้งHuobi นะครับ มีอะไรเนี่ย Gate.io นะครับนะ Bitget อะไรก็มีเหรียญ BONK อะไรพวกนี้อยู่นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกันนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะซื้อเหรียญ BONK เหรียญอะไรเนี่ยก็ลองไปดูนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเปิดมาจากของกระดาน Gate.io นะซึ่งผมก็ไล่ไปดูแล้วหลายๆกระดานนี่ก็ list เหรียญ BONK เมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมานี่เองนะก็ทำให้เหรียญ BONK หลังจากที่ list ไปเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะ200 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้นะครับเนี่ยมันร่วงลงมาแล้วนะครับนี่มันร่วงลงมาแล้วกว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนี่ย80 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับจากจุดสูงสุดนะก็ร่วงลงมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ตอนนี้มันอาจจะยังแบบยังวิเคราะห์กราฟยังอะไรไม่ได้นะก็จะมีแนวรับโซนประมาณตรงนี้นะ ก็จะมีแนวรับโซนประมาณตรงนี้ที่มันลงมารับอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มี volume สูงขึ้นไปแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อก็ลองพิจารณาตรงนี้ดูก็ได้ครับนี่ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปก็อาจจะนั่งดูก่อนอาจจะรอให้มันแบบ sideway ออกข้างสร้างฐานไปก่อนสักพักแล้วก็ค่อยมาซื้อก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเล่นตอนนี้ก็เนี่ยก็มีแนวรับเพียงแค่ตรงนี้เท่านั้นนะครับตามหน้ากราฟที่เราได้เห็นกันณปัจจุบันนะก็ดูไปดูมาจริงๆแล้วถ้ามันมีแบบมีกราฟขึ้นมาก่อนหน้านี้ดูไปดูมาตรงนี้เหมือน Head and Shoulder อยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ใช่นะมันไม่ใช่มันเป็นแค่เหรียญที่ถูกปั๊มขึ้นไปแล้วก็มีการย่อลงมาตามแนวรับตรงนี้แค่นั้นเองนะครับผมพาไปดู Bitcoin ดีกว่านะค่อนข้างที่จะ น่าสนใจไหมล่ะ จะบอกว่ายังไงดี เพราะว่าเมื่อคืนเองก็ DXY ก็พุ่งแต่ Bitcoin ก็สู้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกราฟ Bitcoin กันดีกว่า กราฟ Bitcoin ตอนนี้มันทื่อๆอยู่ในโซนบริเวณแถว 16,800 16,700 นะครับ กราฟยังไม่ได้ไปไหนเลยค่อนข้างที่จะน่าเบื่อไหมก็น่าเบื่ออยู่เหมือนกันนะ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นโซนแนวต้านนะ ถ้ามันยืนเหนือตรงนี้ไปได้เนี่ย ผมคิดว่าอาจจะต้องเล่นแล้ว เพราะว่าตรงนี้เป็นโซนแนวต้านที่ค่อนข้างที่จะแข็งมากๆนะครับสำหรับใครที่รอ buy อยู่หรือว่ารออะไรอยู่เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องรอตรงนี้แต่สำหรับใครที่รอ sell นะผมก็ให้นะครับให้โซนที่รอ sell พิจารณา sell ไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับในไลฟ์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้มีการบอกไปแล้วใน Line Community หรือใน Discord เนี่ยก็ได้มีการส่งกราฟไปให้แล้วด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้จอย Discord กับ Line Community ก็สามารถที่จอยได้นะครับใต้ description วิดีโอนี้ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ทื่อๆนะผมว่าทื่อๆมันอยู่ในโซนบริเวณแถวนี้ แต่ส่วนตัวผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะเด้งขึ้นไปได้อีกนะครับส่วนตัวว่าอาจจะเด้งขึ้นไปอีกหน่อยอะนะครับอาจจะเด้งแบบเด้งขึ้นไปนะเพราะว่าถ้าไปดูตาม RSI ตอนนี้นะครับใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ RSI ก็มีการเริ่มม้วนตัวลงมาและกราฟในขณะที่กราฟเนี่ย sideway ออกข้างลักษณะอย่างนี้นะแต่ RSI เนี่ยมีการย่อลงมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ไม่แน่อยู่ว่า RSI จะลงมาโซน oversold อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีการเด้งขึ้นไปนะเนี่ยกราฟอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็ได้ หรือว่านะครับหรือว่าเนี่ยอีกแบบหนึ่งเลยคือกราฟมีการย่อลงมาเลยนะครับอาจจะย่อลงมาเลยเพราะส่วนตัวเนี่ยยังมองว่ามีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกนะในภาพใหญ่ๆนะแต่ในภาพเล็กๆตอนนี้ก็เนี่ยมันก็ตื้อๆตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ผมก็เบื่อไหมก็เบื่อเหมือนกันนะกับไอ้บิตคอยนะก็เบื่อเหมือนกันนะครับ Stochastic ก็อยู่ในเขต oversold แล้วนะครับกำลังจะม้วนขึ้นไปนะก็ยังคงทื่อๆในโซนบริเวณแถวนี้นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ RSI ก็อยู่ในโซนข้างบนนะครับในโซนข้างบนนะครับมากกว่า 50 นะครับยังไม่ได้ต่ำกว่าตรงนี้นะก็ทื่อๆอยู่ตรงนี้แหละในส่วนของ Bitcoin นะครับผมพาไปดูในส่วนของ DXY นิดหนึ่งนะที่เมื่อคืนเนี่ยนะค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆเลยแต่เมื่อคืนมีการประกาศตัวเลขว่างงานอะไรพวกนี้ DXY มันก็เลยพุ่งขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นแท่งที่พุ่งมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้ DXY เนี่ยไหนผมตีเส้นให้ดูนะถ้าสมมุติเราตีเส้นตรงนี้ไปเนี่ยก็จะเห็นเป็นเส้นกดใช่ไหมครับเส้นกดตรงนี้มีการเบรกไปนะครับมีการเบรกไปแล้วก็ขึ้นไปชนเส้นกดข้างบนนะแล้วก็มีการย่อลงมาลักษณะอย่างนี้แล้วก็เบรกต่ออีกทีหนึ่งตรงนี้จะเป็นการยก high ยก low ด้วยนะเพื่อนๆนะครับยก high ยก low ยังไงนะครับนี่ตรงนี้มีการเบรกนี่โซนบริเวณแถวนี้นะเห็นไหมมีการขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาแล้วก็เบรกเนี่ยเห็นไหมว่า low เนี่ยมันไม่ต่ำกว่าเดิมนะแล้วก็ high เนี่ยมันสูงขึ้นด้วยนะ high มันสูงขึ้นด้วยอาจจะมีการย่อลงมาแล้วก็ไปต่อลักษณะอย่างนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันไปลักษณะอย่างนี้เนี่ยบิตคอยยับนะบอกไว้เลยว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะมีการร่วงนะครับ เพราะว่าในช่วงของตรุษจีนต่างๆในทุกๆ ปีก็สามารถที่จะย้อนดูคลิปได้ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ก็ย้อนดูได้นะครับ ก็ในทุกๆ ปีเนี่ยมันจะมักจะมีการร่วงลงมาในช่วงของเดือนมกราตลอดเลยนะครับนะไอตัว Bitcoin ก็รอบนี้เนี่ยพอดูทรงกราฟ DXY แล้วนะเหมือน Bitcoin จะ จะย่อหรือเปล่านะในภาพแบบระยะกลางๆนะครับ แต่ถ้าดูตาม Harmonic Pattern นะก็จับไปจับมาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่านะครับในสวิงบริเวณแถวๆนี้เนี่ยนะครับกราฟมันพัก 61.8 ของ Fibo นะกราฟพัก 61.8 ของ Fibo นะครับแล้วก็ ขึ้นไปนะครับจะมาจบ 78.6 โซนบริเวณแถวนี้ไอ้ขออภัยไม่ถึง 61.8 0.5 ของ Fibo นะครับ 0.5 ของ Fibo นะครับก็จะมาจบแถวๆ 78.6 ก็คือโซนบริเวณแถวนี้แหละไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่าเพราะขึ้นไปชนก็ย่อลงมาแล้วนะใน time frame แบบ 1 ชั่วโมงนี้แต่ก็ย่อลงมานิดเดียวนะครับอาจจะไปต่อได้นะอย่างที่ผมบอกว่ามันยก high ยก low เรื่อยๆเลยนะตอนนี้ก็จะมีโซนแนวต้านบริเวณแถวไหนครับถ้าให้มองตามโซนแนวต้านเนี่ยผมมองไว้โซนบริเวณแถวนี้นะเนี่ยผมมองไว้โซนบริเวณแถวนี้ ถ้ามองตามโซนแนวต้านนะผมมองไว้ตรงนี้นะครับซึ่งไอตัว harmonic ตรงนี้มันภาพมันอาจจะแปลมๆนิดนึงก็เราอาจจะใช้โซนแนวต้านข้างบนจะดูแบบชัดกว่านะครับผมมองว่าอาจจะดูง่ายกว่าด้วยนะครับอาจจะดูง่ายกว่าด้วยในโซนบริเวณแถวๆนี้เนาะแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะฮะที่เป็นโซนแนวต้านนั่นคือโซนข้างบนนี้นะครับก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะ DXY เนี่ยอาจจะไปขึ้นไปชนแนวต้านตรงนี้แล้วย่อลงมาก่อนหรืออาจจะเนี่ยขึ้นไปอีกแล้วก็ย่อลงมาลักษณะอย่างนี้นะครับในส่วนของ DXY เหรียญต่อไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือไอตัว Ethereum นะครับที่มาอัปเดตต่อจากไลฟ์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับEthereum เนี่ยผมให้โซน จุด short ไปเนาะเป็นโซนที่จะต้อง short ไปเนี่ยก็คือโซนบริเวณกล่องสีเหลืองแถวๆนี้นะครับนะกล่องสีเหลืองบริเวณแถวนี้ซึ่งกราฟมันก็มีการมันก็นิ่งๆเหมือน Bitcoin เหมือนกันนั่นแหละแต่ก็เหมือนจะมีแนวโน้มที่จะย่อลงมาเหมือนกันเพราะว่า Channel Line ตรงนี้นะครับนะเป็น Channel Line ที่ Ethereum วิ่งอยู่นั่นเองแล้วก็ขึ้นไปชนตรงนี้พอดีด้วยนะครับอาจจะมีการย่อลงมานะยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับส่วนตัวเนี่ยถามว่ามองที่มันจะขึ้นไปตรงนี้ได้อีกไหมคือก็ยังคงมองว่ามันจะขึ้นไปตรงนี้อยู่แต่มีข้อแม้ว่ามันต้องอะไรฮะมันต้องเบรกตรงนี้ไปได้ไงเนี่ยมันต้องมีข้อแม้ว่ามันต้องเบรกชุดนี้แนวต้านชุดนี้ไปได้ก่อนแต่ถ้ามันยังอยู่ตรงนี้อาจจะหมดหวังนะครับคือมันไม่จำเป็นเสมอไปว่ามันต้องไปตาม harmonic นั่นนี่ถ้ายังไม่ได้มีการ confirm เนี่ยยังไงมันก็ไม่ไปนะไอ้นี่ก็ตั้งไว้เฉยๆนะครับสำหรับไอ้ตัวEthereum นะครับถ้ามันย่อลงมาก็จะมีแนวรับตรงนี้ผมเลื่อนลงมานิดนึงนะครับก็จะมีแนวรับตรงนี้โซนบริเวณแถวๆ 1,200 นะครับราคา 1,200 นะครับตรงนี้คือราคาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้อยู่แถวๆ 1,500 ไอ้ 1,250 นะครับอาจจะย่อลงมาแถวๆ 1,200 นะครับตามแนวนี้หรือถ้าสมมุติว่ามีแรงขายลงมาอีกเนี่ยก็อาจจะลงมาถึงโซนบริเวณแถวๆ 1,000 ดอลลาร์เลยทีเดียวนะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้อยู่เหมือนกันยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะสำหรับคนที่เปิด long หรือเปิด short อะไรยังไงก็วางแผนให้ดีแล้วกันนะครับตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะพามาพูดถึงก็คือไอตัว Solana นะที่สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่า หลายวันที่ผ่านมาเนี่ยกราฟมันมีการพุ่งขึ้นมานะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยแล้วก็ผมก็ได้ให้โซนที่จุดพิจารณา short อีกเช่นเคยนั่นแหละนะครับจุดที่พิจารณา short แล้วก็เผื่อๆว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพิจารณาแบบอยากจะเล่นอยากจะอะไรเงี้ยแล้วไม่มีแผนอ่ะผมก็เลยทำแผนมาให้เนาะว่าโซนแถวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจสำหรับการพิจารณา short เหมือนกันซึ่งก็สามารถที่จะย้อนดูได้อีกเช่นเดิมนะคลิป 2-3 คลิปที่ผ่านมาที่ชื่อคลิปว่า Solana ฆ่าไม่ตายนะครับก็ลองไปดูนะครับซึ่งเนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มย่อลงมาแล้วนะมันเริ่มย่อลงมาแล้วถ้าสมมติว่ามันทะลุกรอบนี้ไปได้อีกเนี่ยนะครับถ้ามันทะลุกรอบนี้ไปได้อีกเพื่อนๆก็มารอพิจารณา short ตรงนี้แล้วกันนะอีกรอบหนึ่งเนี่ยมารอพิจารณา short ในโซนบริเวณแถวๆ15 ดอลลาร์แล้วกันนะฮะอีกรอบหนึ่งแต่ตอนนี้เหมือนมันจะเริ่มย่อลงมาแล้วนะครับอาจจะย่อลงมาถึงโซนบริเวณแถวๆสัก 11 ดอลลาร์นะกำลังสวยเลยนะ11 ดอลลาร์หรือว่า 10 ดอลลาร์เนี่ยนะครับอาจจะพิจารณานะครับมา take profit ในโซนบริเวณแถวนี้ก็ได้ส่วนใครที่นะครับส่วนใครที่ short มาแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้ผมว่าเอานะครับมาบังทุนได้เลยนะครับยก stop loss มาบังทุนได้เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่ผมได้พูดถึงเหรียญ BONK เหรียญ Bitcoin นะครับ Ethereum แล้วก็DXY สุดท้ายเป็น Solana นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยซื้อขายตามผมแต่อย่างใดแต่ขอย้ำเตือนตรงนี้อีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเหรียญ BONK เนี่ยมันคือเหรียญมีมนะครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นแล้วก็เพื่อนๆถ้าสนใจยังไงเนี่ยก็ลองไปวางแผนดูกันต่อเองแล้วกันนะเพราะว่าอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมากนะเอาแค่ความสนุกเอาให้พอหายเครียดเอาให้พอหายเบื่อก็เพียงพอแล้วนะครับนะวันนี้ก็ถ้าชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอลักษณะอย่างนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยคลิปวิดีโอต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรหรือว่าอยากจะให้ผมเนี่ยช่วยสอนทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ